สวัสดีค่ะกลับมาเจอกันกับลุคสไตล์เกาหลีอีกแล้วนะคะเกาหลีนี่มันไม่ยอมไปไหนเลยมันติดอยู่ที่ฉันของป้านะคะขอกันเข้ามาด้วยความรักความชอบสไตล์เกาหลี พิมเชื่อว่าลุคของ ลุคหลักที่พิมแต่งในวันนี้เนี่ยนะคะเพราะพิมมีแบบถึงสามคนด้วยกันนะคะคนที่กำลังร้องเพลงใส่เสื้อสีเหลืองเนี่ยน่าจะชื่อ Serri วงดาวอะไรสักอย่างนะคะ Serri เชอรี่ประมาณนี้นะคะคือน้องส่งรูปมาให้แล้วก็บอกชื่อมาสั้นๆอะไรอย่างเงี้ยพิมเองก็ไม่ค่อยรู้จักดาราเกาหลีใครเขาจริงๆแล้วไม่รู้จักเลยมากกว่านะคะก็จะมีคนนี้แล้วก็จะมีคนหนึ่งที่นั่งหน้ากระจกนะคะซึ่งพิมพยายาม scroll ลงไปดูข้างล่างของรูปนะคะว่าเขาใส่เครดิตไว้ว่าเป็นใครนะคะเขียนเป็นภาษาเกาหลีมาเลยก็เลย ไม่สามารถบอกได้นะคะว่า เขาเป็นดาราคนไหนชื่ออะไรยังไงนะคะถ้าเกิดคุณทราบทิ้งคอมเมนต์ไว้ข้างล่างให้พิมก็ได้นะคะพิมจะได้ทราบเขาสักทีว่าดาราเกาหลีคนไหนเป็นใครยังไงกันบ้างนะคะลุคนี้จะเป็นลุคที่แบบว่า แต่งไปเที่ยวอะค่ะไม่ได้แต่งไปทำงานไม่ได้แต่งไปเรียนแน่นอนนะคะเพราะมันเยอะมันใหญ่มันยาว ไปถึงข้างหลังเลยนะคะสำหรับลิปสติกวันนี้เนี่ยไม่ต้องกังวลจริงๆอันนี้เป็นแบบเหมือน alternative นะคะให้ไว้สองแบบเพราะว่าในลุคในแบบเนี่ยคือคนที่กำลังร้องเพลงเนี่ยเขาจะปากสีนวลๆธรรมดาเหมือนกับออกนูดๆนะคะสำหรับอีกคนนึงที่กำลังนั่งหน้ากระจกเนี่ยเขาปากแดง deep wine นิดนึงนะคะเพราะนั้นเนี่ยแต่พิมเชื่อว่ามันโดนแสงโดนอะไรอย่างนี้ด้วยทำให้มัน dim ลงอีกนะคะพิมก็เลยใช้สีที่มันแบบแป๊ดขึ้นมานิดนึงนะคะเพื่อให้มันดูแบบเข้ากับเสื้อวันนี้นะคะก็ลุคนี้แต่งไม่ได้ยากมากนะคะเพียงแต่ว่าคุณต้องใช้ความใจกล้าในการที่จะลากอายไลเนอร์ไปเพราะบางทีเนี่ยถ้าเกิดเราไม่เคยแต่งอะไรที่มันใหญ่ๆใช่ป่ะเราจะลากไปที่โอ้มันจะดีเหรอมันจะดีเหรอปึ๊ดอะไรอย่างเงี้ยออกไปเลยนะเอาละค่ะลุคนี้นะคะแต่งไม่ยากไปลองดูกันค่ะน้ำทาครีมเสร็จเลยต่อมีอะไรทำไมรู้สึกเหมือนมันหน้ามันยังไงไม่รู้นะคะก่อนจะแต่งหน้าก็เลยเอาสเปรย์น้ำแร่นะคะมาสเปรย์สักนิดนึงก่อน
วันนี้อาบน้ำ
ให้ทั่วใบหน้าถ้าคุณมีเวลาทิ้งไว้สัก สิบห้าถึงยี่สิบ วิก็ยังดีนะคะหรือถ้าเกิดไม่มีเวลามากก็ใช้พัดนะคะช่วยให้แบบว่าเขาซึมซาบลงไปสักนิดนึงนะคะแล้วก็กระดาษทิชชู่เป็นแผ่นแบบนี้แปะลงไป แล้วก็ดึงออกนะคะเป็นการซับ ความมันส่วนเกินออกมาพร้อมกับน้ำแร่ที่ค้างอยู่บนผิวนะคะ ก็เรียกว่าช่วยได้เยอะทีเดียวนะคะตรงนี้ยังเปียกอยู่เลย โอเคก็ประมาณนี้นะคะสำหรับ ช่วยผิวหน้าตอนช่วงแรกเพราะบางคน หรือบางพิมพ์ก็ตามนะบางทีเนี่ยต่อให้อยู่บ้านเปิดแอร์ก็เนี่ยแต่บางทีเราก็เปิดสักยี่สิบเจ็ดเพราะมันหนาวเกินไปไม่อยากให้ผิวแห้งก็เลยเนี่ยหน้ามันหน้าเมินอะไรกับเขาว่าอ่ะไม่เป็นไรว่าไปนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยถึงแม้จะแต่งบ้านแต่งบ้านแต่งหน้าอยู่บ้านนะคะก็จะใช้ primer ลงนิดนึงเกิดอยากนะมันก็มีบ้างค่ะบางวันที่โอ้ยนี่อยากแต่งมันออกมาดูเนียนๆหน่อยนะไม่อยากให้แบบมันดูแบบแหมกากแบบทุกครั้งนะคะพิมพ์ใช้ไม่มากนะคะใช้นิดเดียวเท่านั้นนะคะ เทคนิคคือใช้น้อยๆชอบเป็นคนถามว่าพี่คะจะทาจะลงไอ้เจ้า primer ประเภทอย่างเงี้ยยังไงให้มันดูแบบว่าไม่เค้กก็อยากให้ลงไม่เค้กก็ลงบางๆ นะคะลงแบบ icing ลงแบบนิดเดียวถ้าเกิดคุณลงแบบหืมเหมือนลงครีมเค้กหนาๆมันก็แน่นอนก็ต้องไหลนะคะผิวหน้าคนไม่ใช่กระเบื้องเนาะ มันไหลแน่อยู่แล้วนะคะแล้วก็เกลี่ยให้บางสุดที่จะเป็นไปได้ให้มันกระจายกระจายตัวกันไปนะคะตรงจุดที่มีความจำเป็นต้องให้แบบว่ามันปกปิดกลบอะไรอย่างนี้หน่อยอย่างพิมก็จะเป็นช่วงใต้ตาหน้าแก้มที่แบบว่ามีรูขุมขนนะถึงแม้ช่วงพักหลังนี้นะพิมไปทำเลเซอร์ครั้งล่าสุดมานะคะรูขุมขนเล็กลงเยอะมากเลย Amazing ทำมาหลายแบบหลายที่หลายสไตล์นะคะประมาณว่าเจ็บตัวแล้วเสียเงินแล้วไม่ได้ผลอะไรกันบ้างเยอะแยะนะคะมาครั้งหลังนี้ล่าสุด ได้ผลไม่น่าเชื่อนะคะเดี๋ยวไว้ไงจะมารีวิววิดีโอให้ดูแล้วกันจากนั้นขั้นตอนต่อไปพิมพ์ใช้เป็น จุดจุด บี บี ครีมนะคะรุ่นเข้าใจว่าอ่านว่า Era Era อะไรอย่างงี้นะคะ Mineral บี บี ปิดออกมานะคะ บี บี ธรรมดา บี บี ก็เช่นกันกับ เจ้า primer นะคะใช้น้อยบีบมาน้อยๆก่อนนะคะอาจจะเป็นหนึ่งสาเหตุคือ บี บี ราคาแพง <laughs> ไม่ใช่ บี บี อันนี้เนี่ยบีบมาแล้วตอนแรกดูเหมือนว่าจะ สีเข้มไปสักนิดนะคะแต่จริงๆแล้วพอลงที่ผิวแล้วก็ไม่เข้มนะเพราะตอนแรกก็บีบออกมาหูแล้วเขามีสีเดียวนะเขาไม่ได้มีหลายสีนะคะแต่ปรากฏว่าเออพอใช้ไปแล้วก็โอเคนะพอลงเสร็จเนี่ยหน้าก็เนียนดีนะคะแล้วก็อยู่ ทนนานมากเลยในรุ่นเนี้ยแบบว่าจนเย็นน่ะก็ยังเนียนนะคะ ไม่มีเป็นคราบไม่มีแบบตกร่องตกอะไรอย่างเงี้ยไม่มีเลย work work ใช้ได้ หลังจากนั้นเนี่ยพิมเองก็ ไปหาวิธีการใช้ใช่ไหมที่พิมเอาไอ้เจ้า เครื่องนี้นะคะที่มันเป็นแบบเครื่องช่วยลง บี บี หรือรองพื้นอะไรพวกนี้ที่มันจะสั่นๆอ่ะแล้วครั้งที่แล้วเนี่ยพิมใช้วิธีเอารองพื้นหรือว่า บี บี เนี่ยแปะแปะแปะพิมก็เอาเครื่องนี้พยายามเกลี่ยพิมก็ค้นพบว่ามัน สำหรับพิมนะอาจจะทักษะไม่ถึงหรือใช้ไม่ถูกอะไรก็แล้วแต่นะคะไม่ค่อย work แต่วิธีที่พิมใช้ก็คือว่าพิมจะลงให้เสร็จก่อนเสร็จแล้วพิมค่อยเอาไอ้เจ้าเครื่องเนี้ยค่ะมาช่วยตบเกลี่ยตามทีหลังนะคะก็นับว่าใช้ได้ทีเดียวนะคะเพราะนั้นสำหรับใครที่แบบว่ามีความเคยชินกับการใช้มือลงพวก base makeup ต่างๆอย่างพิมเนี่ยก็อาจจะลองเป็นแบบนี้ดูแทน คือลงด้วยมือก่อนแล้วก็ค่อยเอาเจ้าเครื่องนี้แบบ ฟาดตามซึ่งพิมเองก็ไม่ได้กดแล้วมานะคะเบาๆลอยๆผิวๆเท่านั้นเอง จากนั้นแน่นอนพอเสร็จจากลง บี บี ทำอะไรพวกนี้เสร็จแล้วคุณก็เช็คนิดนึง ว่ามันโอเคหรือยังอย่างพิมวันนี้นะคะ พักหลังนี้นี่ตั้งแต่เข้าหน้าหนาวเนี่ยแบบว่าตาคล้ำอะไรโทรมมากหน้าโทรมนะคะก็ใช้เป็น คอนซีลเลอร์นะคะ ก็ยังคงกลับมาใช้คอนซีลเลอร์อันเดิมได้เช่นกันนะพิมพ์แบบว่าไม่ได้มีอันใหม่แล้วก็ใช้อันใหม่เสมอก็ยังหยิบอันเดิมมาใช้นะคะ การลงคอนซีลเลอร์เป็นขั้นตอนที่สนุกที่สุดนะคะโดยเฉพาะยิ่งประเภทที่เป็นปากกาคุณสามารถวาดลายฮาๆตลกๆอะไรเต็มหน้าไปได้หมดเลยนะคะเสร็จแล้วถึงเวลาก็ เอามือเกลี่ยออกได้ต่างหากสุดยอดละนะคะสำหรับคอนซีลเลอร์เนี่ยถ้าเกิดเป็นประเภทที่เป็นแท่งๆแบบนี้นะคะมันจะมีความแห้งมากเพราะมันเป็นแห้งเป็นแท่งๆแห้งๆเห็นไหมเพราะนั้นเนี่ยพอคุณลงปุ๊บเนี่ยมันก็จะแห้งอยู่แล้วบนผิวหนังเพราะนั้นเวลาที่คุณเกลี่ยคุณต้องเกลี่ยเบาๆมากๆไม่งั้นเนี่ยมันจะดึงผิวนะคะมันไม่ได้มีความชุ่มชื่นมากพอใช่คุณแบบเอามือถูๆๆไปได้นะเอามือแบบแค่เกลี่ยๆตบๆนะคะให้เขากระจายตัวลงไปกับผิวนะ เอาละค่ะหลังจากลงมาหลายขั้นตอนนะคะเดี๋ยวพิมจะพักสักครู่หนึ่งประมาณสามสิบวิอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อให้ทุกอย่างมันเซ็ตก่อนพิมไปแต่งไกด์ตาหนึ่งค่าเสร็จแล้วนะคะหลังจากที่รอให้ทุกอย่างมันเซ็ตเนี่ยพิมก็เขียนคิ้วโดยที่วันนี้ลุคมันเป็นสไตล์เกาหลีปกติคิ้วเกาหลีเขาจะเป็นคิ้วเบาๆอะไรอย่างงี้นะคะพิมก็เลยไม่ได้ใช้สอเขียนคิ้ววันนี้พิมใช้เป็น สีฝุ่นๆนี่นะคะจริงๆแล้วเป็น blush on นะคะใช้สีนี้นะคะกับแปรงที่เป็นหน้าตาอะไรประมาณนี้ แล้วก็ปัดปึ๊บปึ๊บลงไปนะคะไม่ได้เอาอะไรเซ็ตทั้งสิ้นนะคะปัดเบาๆสบายๆแค่ตามแนวคิ้วนะถ้าเกิดคุณที่มีคิ้วเยอะๆเป็นพุ่มพวงสวยๆอยู่แล้วเนี่ยก็ข้ามขั้นตอนนี้ไปได้เลยนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยขั้นตอนแรกนะคะเราใช้ประเภทที่เป็น eyeshadow base ก่อนนะคะไม่มีไม่เป็นไรไม่มีไม่ต้องใช้ไม่มีแต่มีเป็นสีอื่นที่มันอย่างเช่นใกล้เคียงอาจจะเป็นสีน้ำตาลเข้มกว่านี้น้ำตาลอ่อนกว่านี้หรือออกเป็นสีขาวสีครีมใช้ได้เช่นกันนะคะถ้าไม่มีเลยแล้วอยากใช้จะลองใช้เป็นอายไลเนอร์สีขาวเกลี่ยบางๆก็ได้เช่นกันนะคะแต่อย่างที่บอกถ้าสุดท้ายแล้วไม่มีสักอย่างที่พูดมาข้ามขั้นตอนนี้ไปเลยเลยนะคะไม่ต้องแบบเอออยากได้มากไม่ต้องดิ้นรนไปซื้อนะเสียดายตังค์อันนี้บังเอิญว่ามีอยู่แล้วใช้ไปนะคะ เผื่อว่าใครมีจะเออจะรู้อ๋อไม่ใช้อย่างนี้เหรออะไรอย่างนี้นะคะ ก็ที่เหลือมาลงตรงขอบตาล่างเล็กน้อยพิมก็จะพยายามดึงลากเจ้าเบสเนี่ยค่ะให้มันดูเป็นคล้ายๆ shape ที่มันเราอยากให้มันเป็นนะคะมากสุดที่เป็นไปได้แต่มันอาจจะแบบแหมยังไม่คล้ายซะทีเดียวแล้วก็ค่อยๆปาดค่อยๆเก็บมันไปก่อนได้นะคะจากนั้นเนี่ยสีสันที่เราจะใช้กันวันนี้นะคะยังเห่อเซตนี้อยู่นะคะ Wet and Wild Color Icon ที่เป็นชุด Fergalicious นะคะที่เป็นของ Fergie เขาออกมาเป็นเซตของเขาอะนะคะซึ่ง สี Eyeshadow ของ Wet and Wild นี่ก็ไม่ต้องพูดถึงมันจัดจ้านอยู่แล้วนะคะสวยงามอลังการนะคะเพราะนั้นวันนี้ใช้คู่สีที่อยู่ใน palette นี้ทั้งหมดนะคะสำหรับบางคนจะแบบโอ้พี่คะมันไม่เหมือนในแบบในแบบเขาเป็นสีแบบเทาดำอะไรเงี้ยมันก็ได้คล้ายๆแล้วก็ไม่จำเป็นนะพิมว่า สีมันขึ้นอยู่กับของที่เรามีถ้ามันเป็นของที่เราไม่มีก็ไม่ได้ออกไปซื้อเป็นประจำเสมอทุกสีนะคะอย่างวันนี้เนี่ยพิมเริ่มที่สีที่เป็นออกสีอมม่วงๆนะคะเทาอมม่วงอันนี้อันนี้นะคะ อันนี้เนี่ยจะลงทั่วเปลือกตายาวไปเลยนะคะเวลาที่คุณใช้สีที่มันเข้มขนาดนี้เวลาแตะปุ๊บเคาะออกนะคะเคาะออกด้วยไม่งั้นเดี๋ยวมันจะจัดเกิน แล้วแถมยังลงเบสอีกนะคะพอลงเบสปุ๊บโอ้โหทุกอย่างมันดู เจ้มจน ไปหมดเลย ก็พยายามลงเจ้าสีม่วงอันนี้ค่ะให้ มันได้เชฟแบบที่เราต้องการมากสุดที่จะเป็นไปได้นะคะ รวมไปถึงความสูงอะไรอย่างเงี้ยนะคะพยายามค่อยๆลืมตาแล้วดูอีกข้างที่เราแต่งเอาไว้แล้ว ถ้าเกิดคุณแต่งทีละข้างอย่างพิมนะพิมเป็นประเภทแต่งหน้า แต่งทีละข้างเผื่อมันผิดจะลบข้างเดียวหรือว่ามันแบบมันดูแย่ ออกมาไม่ได้ดั่งใจเลยลบข้างเดียวนะแล้วก็แต่งใหม่ จริงๆแล้วลุคนี้เนี่ยผิดมูฟไปนิดนึงนะคะควรจะลงเฟสเมคอัพทีหลังเพราะว่าตามันเข้มมากบางทีเครื่องสำอางมันมาติด ตรงหน้าแก้มอะไรพวกนี้นะ พลาดไปแล้วถ้าคุณย้อนเวลาได้ดูวิดีโอนี้ไปก่อนคุณก็แต่งตาก่อนค่ะแล้วค่อยไปแต่ง face makeup นะคะ สำหรับพิมก็รับชะตากรรมไปเดี๋ยวค่อยไปเช็ดไป touch up กันเอาทีหลังนะคะ พยายามใช้แปรงที่มันแบบมีมุมแหลมนิดๆแบนๆอะไรประมาณนี้นะคะมันจะสามารถควบคุมการวาด รูปแบบของฟอร์มของตา ได้ใกล้เคียงกับแบบที่เราต้องการมากที่สุดนะคะแต่พิมบอกเลยว่าที่พิมทาเนี่ยก็ไม่ได้ได้ ตามนั้นเท่าไหร่เดี๋ยวค่อยมา เก็บรายละเอียดกันอีกทีนะคะ ปึ๊บอย่าลืมลงที่ขอบตาล่างด้วยเช่นกัน ที่ข้อข้อดีพิมชอบแปรงมันมีหัวแหลมๆหนึ่งเนี่ยเพราะว่าสามารถจะจิ้มอายแชโดว์ตรงโดยตรงหัวออกมาเนี่ยนะคะแล้วก็มาลงที่ขอบตาล่างได้เลย สบายสบายไม่ต้องเปลี่ยนแปลง ชอบอะไรง่ายๆชอบ palette เดียวจบชอบอะไรแบบนี้นะคะ แต่งหน้าควรจะเป็นอะไรที่แบบ ง่ายสนุกมีความสุขแต่งแล้วยิ้มร่าเริงไม่แบบอ๋อฉันแต่งเลยต้องแบบว่าเดินไปหาของมาเพิ่มต้องไปซื้อของมาเพิ่มเกิดความทุกข์ขณะแต่งหน้าไม่ใช่หรอกนะคะจากนั้นเนี่ยใช้เป็น อายไลเนอร์ที่เป็นปากกาแบบนี้นะคะเข้าใจว่าเขาเรียก liquid eyeliner นะแล้วก็วาดเส้นนะคะจากของพิมพ์เนี่ยพิมพ์เริ่มจากหัวตาแล้วก็ยาวมาข้างหลังเลยนะคะโดยที่ของเขาเนี่ยมันให้เหมือนกับยาวตรงแบบพุ่งออกจากหางตาปื๊ดออกมาแบบอะไรอย่างนี้เลยนะคะ เพราะนั้นค่อยๆเขียน เทคนิคคือคุณให้แปรงเนี่ยมันเหมือนกับขนานกับใบหน้าไม่ต้องไม่ได้ตั้งฉากแบบนี้นะคะตั้งฉากนี้เขียนยากสำหรับพิมพ์นะพิมพ์มองว่าถ้าเกิดว่าเอียงแบบนี้นะคะ แล้วเขียนแบบนี้ จะง่ายกว่า จากนั้นเนี่ยคุณก็ดูเชฟนะคะคุณอยากจะให้ไปทางไหนยังไงสำหรับลุคนี้เนี่ยเขาให้เป็นเส้นลาบๆอย่างนี้ใช่ไหมมันก็ลากมาเลย ฟืด เช็คความยาวนิดนึงนะคะ พอได้นะจากนั้นเนี่ยพิมก็ใช้วิธีลากกลับเข้ามานะคะจากตรงช่วงหางๆ เราจะได้เห็นว่าเราอยากจะให้มีความหนามากน้อยแค่ไหน เห็นไหมเท่านี้คุณก็ได้อายไลเนอร์ที่แบบว่าโอเคพอดูได้ นะคะเสร็จแล้วเนี่ยเพื่อจะปั้นให้หางข้างหลังมันแหลมอ่ะคุณใช้วิธีเนื่องจากแปรงปากกาของเรามันเล็กอยู่ใช่ไหมคะให้ลากจากข้างในไปข้างหน้าพอมันปรึ๊ดไปข้างนอกปุ๊บเนี่ยมันก็จะกลายเป็นเหมือนกับสะบัดปลายพู่กันนะคะมันก็จะเล็กๆ หมึกหมดหรือเปล่าเนี่ย ใกล้แล้วนะคะแท่งนี้ก็ใช้มานานนาน อะไรประมาณนี้เห็นไหมมันก็เริ่มได้แล้วนะคะจากนั้นตรงที่มันกระปุกกระปุกอะไรพวกนี้เราค่อยมาซ่อม มาเติมอะไรอย่างนี้กันได้ แต่รู้สึกเหมือนปากกาแท่งนี้ใกล้จะหมดแล้วจริงๆใกล้ไป หลังจากรับใช้กันมานาน สำหรับคนที่ไม่รู้ว่าจะเอ๊ะพี่มันหมดแล้วไปทำอะไรได้ไหมจริงๆถ้าเกิดคุณมีอายไลเนอร์ที่มันเป็นเจลอายไลเนอร์ที่เป็นกระปุกเนี่ยค่ะสามารถไปจิ้มในนั้นก็ได้นะแล้วก็มาลงที่ตานะคะ อาจจะใช้ไปสักสี่ห้าครั้งแล้วก็ทิ้งไปเพื่อคุณจะไม่ต้องล้างแปรง เป็นความขี้เกียจ <laughs> เป็นความขี้เกียจของผู้หญิงเช่นป้าตายและแย่มากเลยคนอื่นรู้หมดนะคะจากนั้นเปลี่ยนนะคะมาใช้แปรงที่ หาไม่เจอแปรงที่หน้าตาคล้ายกันก็ได้นะคะแต่ว่าอันนี้ของพิมพ์เนี่ยเป็นแปรงที่มีหัวเล็กกว่าแล้วก็ เอาไว้ จะเอาไว้ลงสีดำนะคะคือสีนี้ พิมพ์ใช้สีดำเนี่ยในการยีเจ้าอายไลเนอร์นี้ค่ะให้มันดูฟุ้งๆมันดูเป็นเหมือนข้างเนี้ยนะคะ เพราะว่าตอนนี้มันดูเป็นโอ้โหเป็นเส้นชัดเจนถูกไหมมันยังไม่ blend ไปกับเจ้าสีม่วงที่เราลงตอนแรกเลยนะคะแล้วค่อยๆลงแล้วก็ ค่อยๆยีไปเรื่อยๆใจเย็นๆเดี๋ยวมันก็จะค่อยๆขึ้นเองนะคะ อ่าฮะค่อยๆลงสี โดยว่านี้ถ้าเกิดคุณเห็นสีอุ้ยสีมันเริ่มเยอะแล้วสิ่งที่คุณทำคือ blend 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 อย่างเดียวนะคะไม่ต้องไปจิ้มสีมาเพิ่มแล้ว แต่เวลา blend นี่กรุณาเบาๆนะคะผิวบนเปลือกตามันบางบางบาง เอาแค่ปลายแปรงขนแปรงเบาๆแบบว่า blend ไปเรื่อยๆเพื่อให้มันเพื่อให้สีมันกระจายตัวเห็นไหมตอนนี้มันได้แหละ โอ้ไม่น่าเชื่อนะคะจากนั้น <coughs> เนื่องจากว่า shape ของเจ้าสีม่วงด้านนอกพิมเนี่ยมันยังไม่เป็นแหลมๆดีๆอย่างนี้เลยพิมก็จะค่อยๆนะคะใช้แปรงอันที่พิมลงสีม่วงตอนแรกมาจุ่มในสีม่วงเพิ่มแล้วก็ค่อยๆพยายามจัดระเบียบรูปทรงนะคะให้มันพอจะได้แบบข้างนู้นบ้างนะคะ บางทีแต่งเองข้างนู้นเสร็จนะพอมาแต่งข้างนี้เอ๊ะทำไมข้างนี้แต่งไม่ได้เมื่อกี้มีมีอะไรเข้าสิงทำให้ฉันแต่งได้หรือเปล่า ทำไมมันแต่งอีกข้างนึงมันแต่งได้ไม่เหมือนนะคะ แต่ก็นั่นแหละชีวิตคนแต่งหน้า แต่งหน้าเป็นศิลปะเป็นอะไรที่ควรจะสนุกนะคะอย่าลืมว่าเรามีเพื่อนสนิทเสมอในการแต่งหน้า cotton bud สีมันเยอะไป cotton bud ลบทิ้ง เป็นเหมือนยางลบของการแต่งหน้าเลยทีเดียว เพื่อนซีกันค่ะไม่เคยทิ้งกันอยู่ในห้องน้ำร่วมแต่งหน้าร่วมเคียงบ่าเคียงไหล่กันมาตลอด เอาล่ะรู้สึกเหมือนจะลบเยอะไปด้วยนะคะคราวนี้ไม่เป็นไรลบเยอะไปโอเคนะคะสามารถค่อยๆเพิ่ม จากนั้นนะคะเปลี่ยนมาใช้แปรงที่เป็นสำหรับทาอายแชโดว์สีอ่อนนะคะพิมจะจุ่มในสีที่อ่อนที่สุดตรงนี้นะคะก็ยังอมเทาๆม่วงๆนิดๆอยู่ดีนะคะไม่ได้เป็นสีแบบขาวเปลือกไข่อะไรประมาณนี้นะคะก็จะมาลงตรงช่วงขอบช่วงต่อระหว่างสีม่วงกับผิวหนังตรงนี้นะคะแล้วก็ blend blend เบาๆไปจนถึงช่วงใต้คิ้ว เหตุการณ์เหมือนข้างเมื่อสักครู่พอลงสีนี้เสร็จ ไอ้เจ้าสีม่วงก็หายไปนะคะ blend เบลอจัด ก็คือให้ blend กลับขึ้นมานะคะสีม่วง เสร็จจาก blend บนดวงตาไปไปมาๆแล้วนะคะพิมจะใช้เป็น kajal liner นะคะวันนี้หรือคุณจะใช้อายไลเนอร์ธรรมดาก็ได้บังเอิญว่าวันนี้หยิบอันนี้มาค่ะครึ้มครึ้มก็มาลงที่ เส้นน้ำตาข้างในนะคะ พิมเห็นไอ้ kajal liner แบบนี้ของเมืองนอกก็มีขายยี่ห้ออื่นด้วยเช่นกันนะคะที่เป็นรูปทรงนี้เลยแบบมาในแท่งคล้ายๆลิปสติกเงี้ยแต่อันนี้ที่ได้มานี่เป็นของ Oriflame นะคะจากนั้นนะคะพิมจะใช้แปรง ที่เล็กๆเล็กๆหายไปไหนแล้วแปรงเล็กของพิมนะคะอันประมาณอย่างนี้อันนี้ก็ได้นี่นะคะมาจุ่มลงในสีดำ แล้วก็ไล่ที่ขอบตาล่างนะคะ เพื่อเป็นการ set kajal liner เมื่อสักครู่นี้ มีน้องคนหนึ่งเอารูป ที่ organize แปรงมาแปะไว้ที่แฟนเพจบอกเวลาเห็นพี่พิมพ์แต่งหน้าแล้วแบบว่าก้มลงไปหาของกึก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 มีแต่เสียงก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊กนะคะหาของไม่ค่อยเจอจริงๆแล้วคือเตรียมมาเตรียมไว้เหมือนกันเป็นแบบใส่ไว้ในถาดอะไรอย่างนี้นะคะแต่ว่าเนื่องจากพอมันแต่งไปแต่งมาหยิบซ้ายหยิบขวาวางสลับกันไปสลับกันมานะคะมันก็แบบไม่รู้ไม่รู้จะหยิบอันไหนก่อนนี้นะคะมันก็เลยอะไรประมาณนี้จากนั้นนะคะให้ใช้เจ้าอายแชโดว์สีดำแบบเดียวกันนี่แหละค่ะแล้วพยายามเติมตรงช่วงเนี้ยเห็นไหมให้มันแบบว่าเป็นเส้นที่มันตรงออกไปอย่างนี้นะคะ ตอนนี้เนี่ยมันยังมีช่องว่างอยู่สำหรับตาข้างนี้แล้วค่อยๆเติมมันดูแบบว่าเต็มๆให้มันดูเป็นเนื้อเดียวกันกับอายไลเนอร์อันบน แปรงอันนี้มันเล็กมากเลยนะคะเล็กมากอันนี้แปรงของ เอ็ม ที ไอ ได้มาจากตอนไป ตอนสมัครเรียนปีที่แล้วนะคะ ได้ข่าวว่าตอนนี้ก็ขึ้นค่าเรียนแล้วนะ แพงขึ้นแล้ว Official แพงขึ้นนะคะจากนั้นนะคะ หัวตาเห็นไหมว่าข้างนี้มีแบบแบบประกายนะคะใช้แปรงอันเดิมที่เอามา blend ตรงนี้แหละนะคะจุ่มเจ้าสีเดิมสีอ่อนๆที่สุดเนี่ยนะคะแล้วก็มาลงตรงช่วงหัวตานิดนึง จากนั้นเดี๋ยวพิมก็จะปัดขนตาดัดขนตาติดขนตาปลอมนะคะโดยที่วันนี้ขนตาปลอมติดยากมากเป็นอันที่แบบว่าไปซื้อมาเป็นแผงสิบสิบคู่นะคะซื้อที่ประตูน้ำปรากฏว่าอุตส่าห์เลือกประเภทที่มันเป็นก้านออกแนวจะเกือบใสๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ ตัดตรงช่วงปลายมาประกบกันให้ตรงช่วงปลายมันดูหนาขึ้นเนี่ยตรงนี้คือเหมือนสองคู่นะแต่ว่าความที่มันเป็นเหมือน เขาเรียกอะไรอะเป็นเส้นพลาสติกใสๆเนี่ยนะคะมันงอยากมากคือแบบว่าเรา ใครจับมันขยิกขยิกอย่างเงี้ยปกติต้องขยิกขยิกมันก่อนใช่ไหมทำให้แบบว่ามันนุ่มๆนิดนึงก่อนที่เราจะเอามันเรามาติดที่ดวงตาเนี่ยนะคะเพื่อที่ว่ามันจะได้แบบโค้งรับแนวดวงตาเราปรากฏมันบี้ยากมากเลยใครที่ไปซื้อนะอาจจะต้องเช็คกับคนขายนึงนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวพิมพ์ติดก่อนค่ะกลับมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็ดูได้ประมาณนี้
ตา
ก็เฉียวเฉียวสไตล์เกาหลีนะคะ แล้วก็ดูเข้มๆข้างในตรงตาเพราะว่าเขียนอายไลเนอร์ยาวทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะแล้วก็ ตอนนี้มีขนตาแล้ว เรียบร้อยนะคะจากนั้นมา shading ใบหน้ากันบ้างนะคะเนื่องจากว่าคิ้วปาดเข้าไปด้วยสีนี้นะคะพิมก็จะใช้สีนี้ contour ตรงช่วงจมูกเล็กน้อยนะคะ สีที่ต่อเนื่องกันจะได้ไม่โดด ถึงแม้มันจะดูแดงๆไปนิดก็ตาม ในกล้องดูแดงนิดๆเกินไปหน่อยนะคะดูในชีวิตจริงไม่ได้แดงขนาดนั้นนะเดี๋ยวนี้พิมก็เริ่มจะเห็นนะคะเวลาที่แบบคนเขาว่าเออสีในกล้องเพี้ยนนิดนึงนะคะมันจะเพี้ยนได้ไงมัน pick up สีไหนมันก็ควรจะได้สีนั้นนะคะเดี๋ยวนี้อ๋อ เป็นเจอกับตัวบ้างนะคะอ่ะเมื่อกี้สีฉันใช้ไม่ใช่แบบนี้นี่พอเปิดวิดีโอดูนะคะกลายเป็นคนละสีกันไปจากนั้นนะคะพิมใช้แปรงที่ช่วยในการ contour ใบหน้านะคะมีหลายๆคนถามว่าเอ๊ะทำไมถึงได้ shading พิมถึงได้ shading ลงไปบนกระดูกตรงนี้เลยนะคะคนอื่นเขาจะใช้วิธี ทำปากปลาแล้วก็เฉดเข้าไปตรงนี้นะคะคือถ้าเกิดว่าคุณรูปหน้าเรียวสวยงามอะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะแล้วก็อยากจะให้หน้ามันดูเรียวลงไปอีกนะคะ ทำปากปลาแล้วก็เฉดตรงนี้ใช่แต่ถ้าเกิดคุณเป็นอย่างพิมพ์มีโหนกนะคะโหนกนูนมีอะไรอย่างนี้นะคะเราอยากจะให้ตรงนี้สกัดดาวรุ่งนะคะไม่ให้มันพุ่งไปไกลกว่านี้นะคะเราต้องเฉดลงบนกระดูกอันนี้เลยเนาะ ประมาณอย่างนี้นะคะ แล้วถ้าเกิดคุณยังอยากจะให้ดูโทรมด้วยก็คือเฉดนี้เสร็จแล้วคุณก็มาลงตรงนี้ต่อ ซึ่งพิมว่ามันก็เยอะมันเยอะ สำหรับตัวเองแล้วเนี่ยเนื่องจากว่าพิมต้องการสกัดดาวรุ่งไอ้เจ้าโหนกอันนี้นะคะพิมก็จะลงเน้น shading ตรงช่วงโหนกนี้เป็นพิเศษนะคะโดยที่พิมจะไม่ไปลงไอ้ตรงนี้นะคะเพราะว่าหลังจากที่พอเฉดเสร็จเนี่ยพิมก็จะ ลง blush on อยู่แล้ว ซึ่งมันก็เป็นเป็นเฉดที่ช่วยขึ้นมาอีกหนึ่งระดับอยู่แล้วนะคะไม่ได้จำเป็นต้องแบบว่าหูลงครบครบองค์ทุกอย่างทุกครั้งไปนะคะแล้วก็ตัวของพิมนี่ก็จะมีกรามนะคะ เป็นคนบ้ากรามเช่นกัน หลายอย่าง ใบหน้าดิฉันช่างไม่ perfect เอาเลย และมีหน้านะคะแต่งสไตล์เกาหลีเป็นไงล่ะกล้าไหมล่ะนะนะคะจากนั้นปัดแก้มนิดนึง เนื่องจากใน palette นี้มีเยอะมากแล้ววันนี้แต่งตาอัดเต็มนะคะแล้วเดี๋ยววันนี้พิมจะทาลิปสติกให้ดูสองเฉดเพราะนั้นพิมเลือกสีแก้มที่มัน ไม่ไม่ไม่ฉูดฉาดมากนะคะจะเลือกเป็นสีนี้นะคะออกเกือบจะ ชมพูอมส้มนิดๆใช่ชมพูอมส้มถูกละ พิมเป็นคนที่มีทักษะในการเรียกชื่อสีนะคะต่ำมาก <laughs> คือแบบเอออันนี้น้ำตาลนี้ก็น้ำตาลนี้ออกน้ำตาลอ่ะถ้ามันไม่ส้มปีจะเห็นว่าอันนี้ส้มนี้ชมพูอันนี้สีอะไรไม่แน่ใจนะคะบอกชื่อสีไม่ค่อยถูกบางทีใช้ชี้ๆเอานะคะว่าอันนี้สีนี้อันนี้สีนี้อยู่ใน palette นี้คุณไปดูเอาเองว่ามันหลุมไหนเป็นหลุมไหนนะเพราะอย่างอันนี้ค่ะเขาก็ไม่ได้บอกชื่อสีมานะว่าเอ้ยของเรามันอันไหนยังไงนะคะเราก็ใช้วิธีชี้จิ้มเอา แถวบนแถวล่างอันที่เท่าไหร่นะคะบอกกันไปแบบนั้น แล้วก็วันนี้พิมพ์ลงตรงข้างหน้าแก้มนิดนึงนะคะ จะได้ดูชดใช้เกาหลีนะคะคือตอนนี้คุณสามารถที่จะลงเยอะนิดหน่อยได้ไม่เป็นไรนะเพราะว่าอย่างลุคนี้เนี่ยคือเราลง บี บี ไปแล้วก็จริงเรามาลงแก้มลง shading นะคะแต่ว่ายังไม่ได้ลงแป้งเพราะหลังจากที่คุณลงแป้งแล้วเนี่ยมันก็จะดู soft ลงไปอีกนะคะอีกหนึ่งระดับหนึ่งตอนนี้เนี่ยคือจะลงแป้งแล้วนะคะวันนี้แป้งนะคะแป้งโปรดของพิมพ์แป้งผสมรองพื้นอัดแข็งอันนี้นะคะของคาแรงนะคะใช้กันเป็นประจำยังใช้อยู่นะคะชีวิตประจำวันใช้มีคนถามว่าเอ๊ะพี่คะแล้วแป้งนั้นพี่ไปไหนอยู่อยู่ทั้งนั้น <laughs> ไม่ได้ไปไหนนะคะแต่ว่ามันก็ต้องสลับสลับกันใช้บ้างนะคะเดี๋ยวคนดูวิดีโอจะเบื่อบอกป้าใช้อยู่ตลับเดียวนะคะมันก็เลยช้าลงนะคะหมดช้าลง ใช้สลับไปและอย่างคือบางวันเนี่ยพิมไม่ได้ต้องการ coverage มากนะพิมต้องการเบามากๆพิมก็จะลงเป็นแป้งฝุ่นจริงๆนะคะแป้งฝุ่นธรรมดาอะไรไม่ได้อัดด้วยมันก็จะลงบางไปอีก นะคะ blush on เมื่อกี้ที่มันดูเข้มกว่านี้นิดนึงเนี่ยมันก็จะ soft ลง ดู soft ไปหมดแล้ว soft ไปทั้งหน้าเอาล่ะมาถึงลิปบ้างนะคะวันนี้เนี่ย ลุคแรกเนี่ยเขาจะดูแบบว่า ปากสีอ่อนๆนะคะแทบจะแบบว่าเหมือนไม่มีสีคือเป็นสี ปากธรรมชาติของเขานะเพราะนั้นวันนี้พิมจะใช้เป็น lip liner lip liner อันนี้เนี่ยหลังจากที่พิมใช้ไปมีคนถามมาเหมือนกันนะคะก็เลยจะบอกให้ทราบว่าอันนี้เป็นยี่ห้อ Nature Republic นะคะชื่อรุ่น Pretty Tree Auto Lip Liner นะคะ นี่ ของ Nature Republic ตอนนี้เนี่ยเขามีช็อปนะคะอยู่ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวที่พิมเห็นนะสำหรับที่อื่นนั้นไม่ทราบเช่นกันนะคะสำหรับเบอร์เนี่ย คือเบอร์สี่นะคะเบอร์จะอยู่ที่ฝาเบอร์สี่ สีก็จะเป็นอะไรประมาณนี้แบบ nude nude คือตอนที่พิมไปซื้ออันนี้พิมซื้อมาจากเกาหลีนะไม่ซื้อที่เมืองไทยพอดีว่าไปตอนไปเกาหลียังไม่รู้จักยี่ห้อ Nature Republic เลยไปเจอที่นู่นนะคะ อืม ก็จะได้สีที่เป็นธรรมชาติมากๆเลยถ้าเกิดใครที่ชอบอะไร matte matte ประมาณนี้นะคะพิมแนะนำว่าแค่ lip liner สีเดียวจบนะคะแบบนี้ออกจากบ้านได้เลยเวลาได้ไปไหนคุณก็พกแท่งเดียวนะคะเล็กแบบปากกานะคะใครๆก็ดูไม่รู้จากนั้นเนี่ยถ้าเกิดอยากให้มันดูแบบฉ่ำวาวขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะสไตล์เกาหลีวันนี้พิมพ์ใช้ลิปกลอสสีประมาณนี้นะคะอันนี้ของ Oriflame ได้ใหม่เพิ่งจะรู้ว่าไอ้ลิปกลอสรุ่นนี้ของเขาเนี่ย ลิปกลอสสีนะคะเหมือนเอาลิปสติกมาบี้ให้มันเป็นเป็น paste แบบนี้คือสีมันจัดสีมันถึงไม่ได้เป็นลิปกลอสที่แบบว่าสีแบบทาแล้วใสปิ๊งอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ กลิ่นเหมือนซูกัสอะไรอย่างเงี้ยชอบมากนะคะพิมเป็นคนชอบกลิ่นเลยที่แบบออกแนวซูกัสซูกัสเพราะว่าลิปสติกอย่างของ Catrice ก็กลิ่นประมาณนี้เหมือนกันนะคะ ก็เลยรักกันเป็นพิเศษ ก็จะดูฉ่ำวาวขึ้นมานะคะจากที่เมื่อกี้ดูด้านๆธรรมดา อืมอันนี้ก็เป็นลิปสติกจากนั้นนะคะเมื่อได้ลิปสติกสีนี้แล้วก็ลองเปลี่ยนลิปสีใหม่นะคะเช็ดทิ้งเลยนะคะ อืม ออกดีเหมือนเวลากินข้าวเลยนะคะพอกินข้าวปุ๊บลิปสติกกระเด็นหายหมดเลย นี่ก็ปากเปล่าแล้วนะคะปากเปลือยนะคะอันนี้ลิปสติกนะคะใช้เป็นลิปธรรมดาแบบนี้นะคะอันลิปสติกท่านี้เป็นลิปที่มีคนถามถึงเยอะมากหลังจากที่พิมทำวิดีโอวิธีการทาลิปสติกสี่แบบนะคะอันนี้เป็นลิปสติกของ Lancôme นะคะรุ่น L'Absolu Rouge เบอร์สามหกห้านะคะให้ดูตรงนี้เลยนะคะเผื่อใครจะไปหา พิมเข้าใจว่าสามารถหาซื้อได้ตามร้านหิ้วนะคะร้านหิ้วเพราะว่าอันนี้เนี่ยมันออกแนว sample นะคะมันจะเป็นแท่งเล็กอย่างนี้เพราะอันนั้น ตอนนั้นรู้สึกเหมือนใครซื้ออะไรแล้วก็ได้มาแล้วก็มาให้พิมพ์นะคะเพราะสีอาจจะปี๊ดไปสำหรับเขา เป็นลิปสติกสีโทนแดงที่ทาได้ทุกวันนะคะสีสวยมาก ถ้าคุณชอบประมาณนี้จบแค่นี้ก็ได้นะคะแต่วันนี้อย่างที่บอกคือวันนี้เตรียมลิปกลอสที่เป็นลิปกลอสสีมาด้วยนะคะเดี๋ยวเปรียบเทียบหนึ่งเมื่อสักครู่นี้พิมใช้สีนี้นะคะสีข้างล่างเดี๋ยวสำหรับลุคที่สองนี่คือจะใช้สีแดงอันบนนะคะซึ่งเข้มกว่าวันนี้ก็จะไม่ยอมโฟกัสนะ <laughs> กล้องพิมนี่ดื้อนะคะพักหลังนี้มันไม่ค่อยจะยอมให้เขาเรียกให้ความร่วมมือในการทำงานด้วย ปึ๊บนะคะสีจัดจ้าน อือหือ แรงเลยนะคะ แล้วแปรงเขาดีนะแปรงเขาแบบนุ่มนิ่ม โอนเอียงตามรูปปากของเราเลยนะคะไม่ใช่เป็นแท่งแบบแข็งๆนะ ชอบสีนี้มากเลยนะคะแบบว่าจัดจ้านจัดจ้านใช้ได้รักสีนี้มากๆเลยเอาละค่ะลุคนี้นะคะของนักร้องหรือดาราหรืออะไรเพราะว่ามาสามคนที่ลุคคล้ายๆกันนะคะเพราะนั้นพิมก็จับล่ำซำรวมกันไปเลยทีเดียวแล้วกันนะคะจะได้แต่งแบบคล้ายๆกันไปหมดเลยนะคะก็คือแบบว่าทรงตาลูกน้ำอะไรประมาณนี้นะคะเป็นเทาดำแล้วแต่นะคะสามารถจะเปลี่ยนโทนสีได้นะพิมเชื่อเสมอว่าการแต่งหน้ามันไม่ได้ fix นะคะอยู่ที่สีนี้สีเดียวที่พิมแต่งบนตาตอนนี้นะคะหรือว่าอย่างจริงๆตอนนี้เนี่ยพิมก็ไม่ได้แต่งโทนเดียวกับของนางแบบเขาแต่งด้วยซ้ำนะคะฉันก็ปรับตามสีที่ฉันมี <laughs> อยากใช้ palette ไหนก็หยิบขึ้นมาใช้นะคะเอาที่แบบว่ามันพอคล้ายๆมึนๆนัวๆอะไรแบบนี้นะคะก็ได้แล้วนะคะเอาละค่ะสำหรับวิดีโอนี้นะคะขอบคุณมากที่ติดตามชมกันจนจบค่ะแล้วเราเจอกันในวิดีโอหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ